รูก็เหมือนกันนะ ครูไม่อยากเถียงกับคนโง่เลย จะให้เรียนจบมสามให้ได้เลย แล้วก็ไปเรียนมสี่แล้วก็เรียนมหาลัย ไอ้พวกเนี้ย เรียนจบมานะ ก็ต้องไปสมัครงาน ชอบไง ชอบให้คนสั่งทำงาน คนกลุ่มเนี้ย ครูก็เลยไม่อยากไปยุ่งด้วย ชีวิตพวกมันก็เป็นขี้ข้าอยู่งั้น แล้วมาเสือกเรื่องหลานครู ดิ้นตายครูก็ไม่ช่วย ครูก็มีมุมที่ไม่ดีนะ ทั้งๆที่ตัวเองเอาตัวไม่รอดเลยตอนนี้ป่วย ครูเป็นอัมพฤกษ์ยังเปิดรับบริจาคขอความช่วยเหลือจากคนอยู่เลย ครูก็อยากออกมาฉะแบบแรงๆเหมือนเมื่อก่อนนะ แต่ตอนนี้แค่ตัวเองป่วย ไม่อยากพูดแรง เดี๋ยวบางคนจะบอกมึงยังเอาตัวมึงไม่รอดเลย ยังออกมาขอทานกินข้าวอยู่เลย ไปด่าคนนั้นไปด่าคนนี้ก็ไม่อยากให้ใครมองครูแบบนั้นหรอกนะ แต่มันคือความจริงไง กฎแรงดึงดูด พูดยังไงก็จะได้คนแบบนั้นเข้ามานั่นแหละ บางคนนะทำงานเป็นขี้ข้าเขางกงกงกเป็น